สวัสดีค่ะ หลังจากที่แม่บ่ได้อัปเดตต้นหมอกต้นไม้แม่ในบริเวณบ้านแม่นะคะตั้งแต่แม่อาจจะลงคลิปโดนแล้วนะคะ แต่ว่าก็ลงเล็กๆน้อยๆสำหรับเปลี่ยนกระถางต้นหมอกต้นไม้แน่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแบบว่า ทุกต้นทุกแบบทุกแบบทุกอีหยังที่แบบที่เคยถ่ายนะคะ พี่น้องเอามื้อนี้ค่ะ แม่มีโอกาสนะคะ พอดีเอาขี้ฝุ่นงัวใส่ชวนชมแล้วนะคะกับเบรกกินข้าวอีกรอบนะคะ เพราะว่ากินตอนเช้าๆนะบ่ค่อยแซ่บปานใดนะคะก็ก็ไม่กินอีกก็บ่บ่ค่อยแซ่บหรอกค่ะ แต่ว่าต้องกิน เพราะว่าจะต้องกินยานะคะ พี่น้องอ่ะมาค่ะ เดี๋ยวแม่สิพาไปเบิ่งข้างหน้าบ้านข้างนอกรั้วก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันคลิปยาวแม่ก็สิขออภัยแค่ว่าอาจสิเบิ่งบ่เบิด อาจสิเป็นคลิปรุ่นอีกนะคะ เพราะว่าสิอันยาวไปพอดนะคะ ยาวย้อนหยังว่าติย้อนเว้าหลาย <laughs> โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ขอกลับหน้ากล้องแป๊บ <laughs> แม่ขออ่าเม้ามอยเรื่องอ่าคุณนายตื่นสายหรือว่าเพชรทิเซียนะคะ ซึ่งแม่ได้อ่าเอาขึ้นมาตั้งไว้นี่นะคะฮั้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเกิด เกิดหยังวะติแม่นเขาอีหยังบอก นี่แม่นค่ะ แม่นเขาหยังบ่คะนี่ มันมีอันมานำขี้ฝุ่นนำนำอันดินที่เขาเจ้าเอามาขายเป็นถุงไหมคะพอเพิ่นเกิดขึ้นมาแล้วแม่ก็เลยปล่อยไว้ว่ามันสิเป็นต้นอีหยังต้นอีหยังนะคะเพิ่นมีความงามค่ะพี่น้องแม่บ่ถอนออกเลยค่ะ ส่วนต้นอ่อนนั่นอ่าแม่ก็ให้หมาน้อยแม่อันกินนะคะ เพราะว่าดีเพิ่นเพราะเวลาหมาเพิ่นสิมีอ่าปฏิกิริยาแบบว่า เขาเรียกว่าหยังก็ค่ะคล้ายๆว่าเพิ่นสิเกิดปัญหาในท้องเพิ่นนั่นเพิ่นก็สิหาหญ้ากินนะคะ เพราะว่าแม่บ่มีหญ้านะคะ แม่ก็สิถอนต้นอ่อนนะคะ ให้เพิ่นอ่ากินนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็เลย เอามางามแท้มันเป็นคือจั่งฮวงข้าวนี่เด้พี่น้องนี่ คือจั่งฮวงข้าวนี่เด้จ้าโอ้งามคักค่ะพี่น้องก็แล้วแต่ว่ามันหันงามอันต้นอันอ่าคุณนายตื่นสายหรือว่าแพทริเซียแม่เนาะค่ะเนาะเพราะว่า <laughs> ฟันตัวต้นฮวงข้าวนี่อาจสิเอาไปกินหมดเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะ เอางามได้ส่ำนี้ก็อ่านอยู่ให้อยู่ส่ำนี้แหละค่ะเพราะว่าแม่บ่ถอนออกค่ะต้นอ่อนๆมันไอ้แม่ก็สิเอาไว้ให้หมาน้อยแม่กินนะคะเนาะนั่นแหละจ้าแม่ก็เลยอยากให้เบิ่งค่ะพี่น้องนี่คือข้างบนนะคะเนาะข้างบนเด้อค่ะพี่น้องนี่ข้างบนรั้วส่วนไอ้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 เนี่ย เห็นบ่ค่ะต้นผักไทรแม่ก็เริ่มงามแล้วต้องเก็บค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่สิตัดเก็บอาจสิหาอ่าอ่าแนวกินอาจสิป่นก็ได้ค่ะเอาไปลวกนะคะให้เด็ดยอดดูๆเพิ่นสิได้เพิ่นสิได้แตกนะคะสิได้หลายๆนะคะนะคะ นี่แหละค่ะก็สิได้เก็บกินกับซุปหน่อหมอกหน่อไม้น้ำป่นกับป่นกับแจ่วแหละค่ะพี่น้องอ่ะมาลงมาข้างล่างค่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือพุดแคะเด้อพี่น้องเด้อนี่ อันจั่งว่าสิเป็นแบบครึ่งปีแล้วบ่พี่แม่ย้ายมาอยู่นี่นะคะเบิ่งดูได้ส่ำนี้ล่ะจ้าเลี้ยงยากอยู่เด้อ เพราะว่าเพิ่นก็แดดเผาเพิ่นรอบบ่ายจ้ะพี่น้องอันลวกๆบ่แม่นหยังเดะค่ะแดดเลียค่ะอือแดดคักแดดแน่ค่ะพี่น้องส่วนอันนี้ทนทานค่ะพี่น้องอืมยิ่งแดดยิ่งดอกดกค่ะพี่น้องนี่มักคักค่ะมักแดดนะคะ อันนี้ก็มานี่ก็ไอ้ไอ้พุดแคะคือเก่าล่ะค่ะตามที่จริงแม่สิมีไอ้อิหยังก็ค่ะสนแม่นบ่งามๆนั่นตายเบิดแล้วเด้พี่น้องอืม เพิ่นอันรากเน่าไปหมดแล้วค่ะเสียไปหมดแล้วนะคะก็เหลือแต่นี่แหละค่ะนี่นะคะเบิ่งดูเถอะค่ะ ดอก ออกคักออกแน่ค่ะพี่น้องงามคักค่ะมื้อเช้าก็เอาน้ำใส่ไปแล้วนะคะนี่ก็พุดแคะ แม่สิใส่มือใส่มื้อเว้นมื้อนะคะ เพราะอ่าเพราะว่า ตามที่จริงถ้าหน้าฝนก็บ่ต้องใส่เลยนะคะเพราะเพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมักน้ำปานใดนะคะแต่ว่านี่มันแดดแรงค่ะพี่น้องก็ต้องใส่นะคะ ตัวนี้บ่ ก็กำลังออกดอกซึ่งแม่ตัดนะคะยาวไปก็ตัดแม่จะให้ต่ำๆนะคะ ถ้าถ้ายาวเกินไปแม่เบิดดอกก็สิตัดให้มันต่ำนะคะ เบิ่งค่ะตัวนี้เบิ่งดูค่ะ อันหนอนกินแหน่บ้งมากินแหน่แล้วก็แดดค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อบ่ค่อยงามปานใดเลยค่ะอืมครึ่งหนึ่งก็โอเคครึ่งหนึ่งบ่โอเค ตัวนี้แม่ก็ตัดลงค่ะพี่น้องนี่เบิดดอกก็แต่ว่าดอกกำลังออกมาใหม่แล้วค่ะนั่นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือกันค่ะห้อยแดดเห็นบ่ค่ะอืม นะคะแดดลวกแดดเลียเพิ่นค่ะพี่น้องอันนี้แม่ก็ตัดลงค่ะต้น อ่าผักเกษตรกับต้นมะขามแม่นะคะพอได้ใส่ต้มใส่แกงพอได้เก็บกินกับป่นอยู่เด้อผักเกษตรก็ได้ค่ะพี่น้อง ได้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 เรื่องอยู่เด้ค่ะอืมให้เพิ่นงามมาเลี้ยงเอาใหม่ค่ะพี่น้องเออ อันสุดหน้าแล้งยอดก็สิเป็นลักษณะนี้แหละค่ะนะคะ นี่ก็ต้นมะขามค่ะพี่น้องนี่ก็ต้นหยังบ่แม่บ่ฮู้นะคะ นี่อันนี้ก็บ่ค่อยงามดอกค่ะเป็นนำดินนะคะดินเพิ่นบ่ค่อยงามค่ะพี่น้องเป็นเหลืองๆนะคะแดดอาจสิแดดเกินไปนะคะนั่นคือข้างในนะคะพี่น้อง มาเบิ่งมุมนี้ค่ะพี่น้อง มุมนี้ก็นี่แหละค่ะดอกอีโถบ่เขาเอิ้นอืมแม่ก็บ่รู้จักแต่เขามีชื่อเด้อค่ะชื่อม่วนอยู่เด้อน้องเพิ่นว่าแต่ว่าแม่ก็จำบ่ได้ค่ะพี่น้องอืมนี่ก็แม่ก็ตัดค่ะพี่น้องมะขามกับผักเกษตรอยู่นำกันนะคะ แล้วก็จั่งมีอันอิหยังก็ค่ะนี่ ใบอัน กะเพรานะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเราได้เก็บกินนะคะส่วนอัน อัน เดี๋ยวหมากแก่นี่แม่สิเอาไปหว่านข้างในค่ะนะคะนี่ค่ะ ตามที่จริงนี่ สิบ่ให้เพิ่นเป็นดอกค่ะสิได้เขาสิได้ทนๆนะคะแต่ว่าในเมื่อเพิ่นเป็นดอกเราก็เอาไปเฮ็ด เอาไปก้าได้ค่ะพี่น้องนี่ก็แพทริเซียค่ะงามเด้ค่ะพี่น้องนี่เนี่ย งามเด้เออ น้อยๆแต่ก็งาม <laughs> อันใดที่เป็นดอกงามหมดละแม่ไปไปเบิ่งข้างในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งดูแต่ส่ำนี้ก็หลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ฝอยนะคะ นี่ นะคะสิเบิ่งข้างใดก่อนล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งทั้งพี่โลดเนาะอันชวนชมเบิ่งเรื่อยอยู่นี่ค่ะต้นพุดนี่นี่เนี่ยอันแม่ซื้อมาบ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะเบิ่งดูมันตากแดดก็เบิ่งดูใบบ่เขียวเด้พี่น้องแต่มีดอกอยู่ค่ะ นะคะต้นเขาแข็งแรงอยู่เด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าแดด แดดลวกเขาค่ะก็เลยออกเป็นสีทองเอ๊ะ เป็นสีแปลกๆก็งามดีนะคะข้างล่างก็มีเท่านั้นล่ะจ้ะ ก็สิโอ้ยนี่สองต้นค่ะ พออยากให้เพิ่นบังอยากให้เพิ่นสูงแล้วก็ให้เพิ่นบังเพิ่นว่าเออบังแดดบังหยังให้เฮานั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ก็คือ <coughs> ต้นพุดสามสีค่ะพุดนี่พุดพุดพุดคนจีนพุดนะ บ่แม่นพุดเอ่อแบบบูชานะคะมันสิมีสามสีในต้นเดียวนี่ค่ะซื้อมา จากอันร้านงานเกษตรนั่นน่ะค่ะดอกหมดแล้วเด้อเดี๋ยวยอดกำลังสิป่งแล้วก็สิออกดอกสงสัยสิบ่โดนแดดปานใดค่ะพี่น้องเออแต่ว่า เบิ่งแล้วก็ลำต้นก็สวยงามอยู่ค่ะก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวแม่สิเอาแนวมาอิ เอาแนวมาอิงกระถางเพิ่นให้ออกมาทางนี้นะคะเพราะว่า กระถางเพิ่นไปชนกันกับกำแพงเนาะค่ะเนาะ เอ่อยอดเพิ่นเลยไปชนทั้งทั้งกำแพงเดี๋ยวสิลวกเพราะว่ากำแพงเนาะหน้าหน้าไอ้บ่ายโมงมาร้อนคักค่ะพี่น้องนะคะนี่ซึ่งแม่ย้ายออกจากมุมนี้แหละค่ะพี่น้องนี่มุมนี้นะคะ แม่ย้ายเนี่ยออกมาแต่ว่ายามมื้อเช้านี่สดชื่นดีอยู่ค่ะนี่นะคะพวงระยาแม่นะคะที่แม่ย้ายออกมาแต่ตอนที่จริงมันอยู่นี่นะคะแม่ย้ายออกมาไว้ทางนี้นะคะ นี่มันไอ้สวยๆมาเดี๋ยวบ่ายโมงก็ ก็เหี่ยวแต่ว่าถ้าทั้งเหี่ยวตลอดนี่แสดงว่าเพิ่นเพิ่นก็สิบ่บ่ยั่งแต่ว่าอันนี้รอดแล้วค่ะพี่น้องโอเคอยู่นะคะ อ่า มาทางนี้ก็แม่ก็เอาต้นนั้น เนียงดอกกี่ดอกคือหยังดอกคานดอกแก้วบ่คืออิหยังนี่ค่ะ ก็บ่จักชื่อค่ะพี่น้องนะคะเอามาไว้นี่บังบังในจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบังแดดนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็ย้ายออกมานะคะจากจากหม้องเก่า นี่พวงระยะนี่แหละจ้ะตอนแรกแม่เอามาไว้นี่นะคะไอ้ดอกเหลืองๆนี่ แต่แม่ก็เอามาไว้ข้างนี้ค่ะทางนี้สิเป็นแบบนี้แม่ก็อยากให้เป็นป่านะคะเป็นป่าแล้วบังแดดให้แม่นะคะพี่น้องอ่าความคิดของแม่นะคะ อันดอกแหล่ๆเป็นพวงลงยาวๆเด้ค่ะนี่ๆๆๆนะคะแม่ก็คิดว่าเพิ่นออกมาดอกมันจะสิบ่ออกดอกให้แม่เห็นบ่แม่นค่ะตั้งแต่ซื้อมาเห็นดอกอยู่สองเที่ยนะคะนอกนั้นก็มีแต่ยอดค่ะนี่ยอดกระท้าวมานี่ บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวเขาเวลาเขาคืออยากสิออกให้ชมเขาก็สิออกดอกเนาะนะคะเนาะค่ะ อ่าโอเคนะคะ แล้วผู้ไอ้ดอกยี่เข็งแม่ก็บานแล้วเลยจ้ะพี่น้องนี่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 บานแล้วค่ะเห็นไหมคะนี่อันนี้คือพวงหนึ่งส่วนพวงพุ่นโอ้พวงใหญ่นะคะพี่น้องสิหนักเนี่ยจักหน่อยนะคะพุ่นพุ่นเดี๋ยวแม่สิกองมาให้เบิ่งนะคะเด้อ บัวก็บ่ออกดอกดอกค่ะพี่น้อง นี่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 เห็นบ่ค่ะพวงบักใหญ่ค่ะพี่น้องอันนี้นะคะ นี่ค่ะ มีส่ำนี้ล่ะค่ะนำต้นไม้ นี่ก็แม่นอัน อ่าอ่างบัวแม่ค่ะพี่น้องนี่บ่ทันออกนะคะ อันนี้ออกรอบเดียว ส่วนอ่างนี่ออกสองรอบแล้วนะคะ สีคล้ายกันแต่ว่ากีบคนละแบบกันนะคะ นี่กีบใหญ่มนอันนี้กีบน้อยแหลมนะคะ ส่วนอ่าบัวหลวงเฮากะบ่ทันได้มีดอกออกมาค่ะ อันนี้เนี่ยที่ใบเบ้อเร่อนี่ เมล็ดมันเด้ค่ะพี่น้อง เมล็ดจากแม่เพิ่นนี่นี่คือต้นแม่เพิ่นนะคะ อืมใบเบ้อเร่อนี่นะคะ ส่วนใบที่กำลังสิเหลืองงามนี่คือแม่เอาเม็ดเพิ่นนะคะ อ่าเพาะนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะนี่ นี่กำลังขึ้นอีกแล้วนี่นะคะ นี่ นี่ แม่เอาเมล็ดเพิ่นน่ะ เอาเอาเพาะได้อ่างนี่นะคะ แล้วเดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยแล้วแม่ก็สิเอาโตที่ว่าล่าสุดที่เพิ่นเป็นดอกล่าสุดนี่นะคะแม่ก็เก็บได้อีกอยู่เดี๋ยวแม่สิเอามาเพาะอีกนะคะ วันนี้แม่อาจจะมาใส่อ่างนี่ค่ะพี่น้องนี่เอามาใส่อ่างนี่นะคะ เพราะว่าอ่างนี่นี่ มีผักตบชวากับอัน ผักอิหยังก็ค่ะนี่ นี่ขั้นจองเนาะค่ะเนาะเอามาจากบ้านแม่ดองแน่ลูกชายเอามาให้แน่ไอ้โตที่เหลือนี่บ่รู้ว่า อ่าน่าจะเป็นเอาลูกชายเอามาเด้อแม่ดองของเจ้าข่อยเอามาจากนำเจ้าตายเด้อพี่แม่ดองเด้อบ่บ่ยั่งนะคะ อันนั้นก็ผักแป้นจ้ะพี่น้องข้างในนั่นนะคะ นี่ค่ะอันนี้เอามาจากบ้านแม่ดองเบิ่งดู เอามานำเพิ่นงามคือจั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้ซื้อมาใหม่เด้อค่ะนี่ อันนี้ก็ บ่ หลายค่ะพี่น้องแพทริเซียหรือคุณนายตื่นสายแม่นะคะ นี่แหละค่ะ บ้านนี้ก็เป็นจั่งซี้ค่ะ ข้างบนหัวก็แม่นอันนี้แหละคุณนายตื่นสายเหมือนเดิมแหละค่ะนี่ก็มีโปยเซียนนะคะ แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นอ่างบัวค่ะเนี่ยสีขาวออกดีอยู่ค่ะ แต่สีม่วงบ่บ่บ่คงบ่รอดค่ะบ่เห็นนะคะบ่ขึ้นมีแต่ขาวนะคะ ส่วนอ่างนี่บ่ทันขึ้นจักเที่ยค่ะพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ อันเพิ่นอาจสิโพดน้ำไป หรือว่าจั่งใดบ่รู้ค่ะสิได้ สิได้แบ่งออกจากพุ่นหรือสิเอา แนวใหม่มาปลูกอยู่ค่ะพี่น้องนะคะบ่งามนะคะพี่น้อง ค่ะส่วนขึ้นมานี่ก็แม่นอันนี้แหละค่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ นี่ค่ะ กล้วยไม้น้อยแม่แม่ค่ะตั้งแต่ซื้อมาบ่ยุบจักเที่ยยิ่งอันนี้แหนงค่ะค่ะพี่น้องเบิ่งดู นะคะสองพวงนี่ โอ้ทนงามนะคะบักพริกแม่ก็ต้นใหญ่แล้วค่ะ เป็นดอกก็โลนนะคะ พี่น้องดอกบ่จับค่ะ มันสิเหลืองจั่งซี้ดอกเหลืองจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ร่วงนะคะบ่เป็นหยังค่ะ แข็งแรงยามใดจั่งเป็นหมากก็ได้ เออคันมีหมากก็บ่เก็บกินพอปานใดดอกค่ะเอา นี่ก็พุดจ้ะพี่น้องต้นนี้โอเคอยู่ค่ะ นะคะนี่เป็นป่าไปเลยจ้ะพี่น้องก็สิรกๆแหน่มีหลายอย่างหลายแนวมักอันใดก็สุมเข้าลงไปเลยค่ะ เอาใส่นำกันเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าของมันเป็นคนมักต้นไม้เนาะค่ะเฮ็ดจั่งใดได้เนาะเออสิว่ารกก็ว่าได้ค่ะพี่น้องเออแต่ว่ารกก็ก็ถือว่าเจ้าของก็งามของเจ้าของอยู่ค่ะคนผู้อื่นบ่งามก็อย่าค่ะ ว่าแต่เจ้าของภูมิใจในเจ้าของ <laughs> อุ้ยพี่น้องเว้ายาวฮอดบ่ทันได้เผิงใสเลยจ้ะพี่น้อง สีนี่กับยี่เข่งแม่ค่ะ น่าจะเป็นสีขาวเบิ่งดอกแล้วนะแม่นบ่ค่ะเนี่ย ถ้าเป็นสีชมพูนี่มันก็สิดอกแบบตุ่มๆหรือสิเป็นชมพูชมพูเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้ค่ะเอาออกมาอีกแล้วค่ะน่าจะเป็นชมพูนี่ค่ะ อุ้ยคันเป็นชมพูแม่สิดีใจคักๆเลยค่ะมีสองสี <laughs> โอเคเลยค่ะคลิปยาวแล้วเดี๋ยวสิพากันเบียร์ค่ะตบท้ายด้วยนี่ก็แล้วกันดอกหอนไก่นะคะแล้วคลิปรุ่นจังว่ากันไม่อีกนะคะเบิ่งค่ะ หอนคักหอนแน่พี่น้องหอนไก่แดงค่ะพี่น้อง งามคักตอนแรกแม่ว่าสิบ่หอนใหญ่ป่านนี้นะคะเพราะอันนี้แล้วว่าปึงออกพึ่งออกคืออันนี้เลยค่ะตอนแรกซ้ำนี่เด้อค่ะพี่น้องซ้ำนี่นะคะเดี๋ยวนี้พี่ค่ะพี่น้องอื้อบ่อยากพากเลยพี่น้องเบิ่งดูงามมีต้นเดียวก็งามคักงามแน่ค่ะโอเคนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปแม่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากกดติดตามแม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ